Bangkok Thailand Winter coming จะทำข้าวต้มกระดูกหมูจ้า ใส่รากผักชีเป็นกิโลเลย ข้าวต้มกระดูกหมูเรา เรียบร้อยกลมกล่อม ปิดไฟโรยใบผัก ขั้นแรกปาริดาก็จะ ต้มกระดูกหมูไปก่อนเนาะ กะว่า มันสุก แหละ สุกแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะมันมีเป็นกระดูกเนาะ มันต้มนานหน่อย เออ แล้วก็เอาข้าวสวย ใส่ลงไป <laughs> นะ ก็ต้มต่อ ตักเลย เยอะๆไปเลย กินหมดไหม เดี๋ยวมันก็หมด ปาริดากินเก่งมาก นี่ชอบมีไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ปลายกระดูกอ่อนเนี่ย <gasps> กรุบกรุบเนี่ย เออ นี่กินเลยด้วยนี่ กระเทียมเจียวไม่ได้ ทำเด้อ เพราะว่า อ่า ใส่กระเทียมไปแล้วด้วย เออ ใส่กระเทียมใส่พริกไทย ใส่ไปแล้ว ใส่เยอะด้วย ไทยดำด้วย โรยใบผักแค่นี้กินเลย นะ แล้วไม่ไม่ต้องไปใส่กระเทียมจงกระเทียมเจียว อันนี้ อันนี้ให้ดูทำอาหารแบบง่ายๆของปาริดานะ ไม่ได้ว่ามาสอน ทำอาหารอะไร ให้ดูอยู่ง่ายกินง่ายแบบเบาสมองอ่ะ ใช้งบน้อย กระดูกหมู อันนี้ก็ซื้อมาประมาณสามสิบสองบาท ได้ตั้งเยอะมาก ทำข้าวต้มง่ายๆทานค่ะ อันนี้ทานได้ทั้ง เด็กและ ผู้สูงวัยนะคะ ข้าวต้ม <laughs> กินเลยกินเลยปาริดาก็จะมีถ้วยสำรองนะ อันนี้ อันนี้จะเย็นเร็วกว่า อันในชามเนี้ยมันจะ ต้องใช้เวลานะ แต่ปาริดาก็จะซดไปเลยเรื่อยๆ เนี่ย อืม ไม่ได้ทำกระเทียมเจียวใส่เด้อ <laughs> แสบอยู่แล้ว เพราะใส่กระเทียมหลายแล้วพี่น้อง อืม อืม ชอบ ไอหมูตรงเนี้ย อืม มันปลายกระดูกเนี่ย อืม มันก็จะนึกถึงไปทั่วเด้พี่น้อง นึกถึงหนุน โอ้ยน่าถ้ามีขิงใส่เนาะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคิดไปแล้วเด้ ถ้ามีขิง เออบางทีก็ใส่พริกใส่อะไรเนาะโอ้ย เฮ็ดยากพี่น้องเฮ็ดยาก อร่อย อืม ฮ่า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  ได้ชื่อว่าเป็นกระดูกหมู แต่ปาลิดาเนี่ย เลือกเก่ง อุ๊ยยังร้อนอยู่นี่ ได้เนื้อเยอะเด้อ อืม เรียกว่าซื้อกินจนชำนาญ ร้อนอ่ะ โอ้ ร้อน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  แซ่บหลายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมเด้อ โอ้ยมันคงร้อนอะ <coughs> Thanks so much everyone. Still so hot, still hot. ร้อนมากๆนะ Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.